สวัสดีครับอยู่กับผมช่างไก่ครับจากร้าน Smile IT นะครับวันนี้เรามีหนึ่งเครื่องครับมา นี่ครับ เป็นเครื่อง Surface นะครับผม Surface Pro สี่ นะครับผมอาการก็คือจอมีปัญหาครับมีปัญหาเรื่องทัชสกรีนจอสั่นนะครับผมตัวนี้ เราได้ทำการเปลี่ยนจอให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ยังยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหา นี่ครับอันนี้ อันนี้เป็นจอเก่าครับ ที่เราทำการเปลี่ยนให้นะครับผม อ่าแล้วก็ใส่จอใหม่ไปซึ่งจอใหม่ที่เราใส่จะเป็นจอสเปค Pro ห้าครับผมว่า ถ้าใช้เป็น Pro สี่ รุ่นเดิมครับจะมีปัญหาเรื่องจอสั่นกลับมาอีก นะครับเราต้องใส่เป็นจอห้าเพื่อแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดมี เครื่องรุ่นนี้นะครับผมหรือรุ่นใกล้เคียงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox search เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับผมเรามี contact ทุกช่องทางนะครับให้เราได้ติดต่อกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ